วันนี้มาลองเครื่องปั่นไฟ Kanto 7 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 7,700 วัตต์นะครับ กำลังไฟเฉลี่ย 7,000 วัตต์ ตัวนี้ single phase นะครับ สตาร์ทหน่อยครับผม ตัวนี้เครื่องสวยนะครับ เครื่องสีแดง สีส้ม มีวัดโวลต์กับแอมป์นะครับผม